8 9 20
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อย่าเพิ่งเปิดนับถึงห้า
เอาใหม่นับใหม่นับใหม่
นับ 1 ถึง 5นับ 1 ถึง
นับใหม่
5 ก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ้าว อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะหันไปดูสิ
หันไปดูที่อะไรอยู่ข้างหลัง
หันไปดูข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะ
ชอบไหมนี่อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะสิ อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะแบบน่า
ชอบไหมนี่
หนูมองไม่เห็นเลย
ชอบ
ดื้อไหมนี่ดื้อไหมนี่
ไม่ดื้อครับ
จะเป็นคนดีไหมนี่
คนดีครับ
ตั้งใจเรียนไหมครับ
ตั้งใจเรียนครับ
ยืนดี
ครับ
Arty จะตั้งใจเรียนไหม
ๆดื้อกับแม่ออยไหม
ไม่ดื้อ
ดื้อกับพ่อเอิร์ธไหม
ไม่ดื้อ
ดื้อกับยายไหม
ไม่ดื้อ
สัญญาทำยังไง
แต่จะเริ่มง่ายเร็ว
จับมือก่อนมา
จับมือสัญญาก่อน
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งสิ
shake hand ไง
สัญญาแล้วนะ
สัญญานะไม่ดื้อยังไงก่อนครับ
ทำไงครับ
ขอบคุณครับ
ไปหอมแก้มมาอ้ำด้วย
ขอบคุณทุกคนเลย
ไปหอมแก้มมาอ้ำก่อนไป
อื้อหือ
หอมทั้งหมดเลยหอมทั้งหมดเลย
อื้อหืออื้อหือจุ๊บปากด้วยจุ๊บปาก
จุ๊บปากด้วย
เอาไปหอมแก้มแม่
เอ้าถ้าไม่จุ๊บปากอดนะ
หอมแก้มแม่ออยหอมแก้มแม่ออยด้วย
เร็ว พ่อเออด้วย
หนูมีปากอ่ะอ้ำยังไม่ได้จุ๊บนานแล้วนะ
ไม่เอาหนูเหม็นน่ะ
ทำไมอ่ะ